สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คลังรถหรูเอ๋ ชนม์สวัสดิ์แต่ละคันไม่ธรรมดา ร่ำรวยแค่ไหนเก็บไว้ขับเล่นๆ ถือเป็นอีกหนึ่งผู้ที่คร่ำหวอดในวงการมอเตอร์สปอร์ตมานานกว่า 20 ปี และมีผลงานในการแข่งขันรถมากมายหลายรายการ ซึ่งเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เจ้าพ่อปากน้ำขึ้นชื่อเรื่องความชื่นชอบในรถยนต์และความเร็ว เขาจึงมีรถยนต์หรูรถหายากอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งหากนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่เขาจะมีคอลเลกชันรถยนต์หรู รถหายากจอดอยู่ภายในโรงรถมากมาย นับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น Porsche 918 Spyder Datsun 240Z Rolls-Royce Wraith และยังมีรถคู่ใจที่ใช้ในการแข่งขันอีกอย่างเช่น Lamborghini Gallardo Squadra Corse Chevrolet Camaro และรุ่นอื่นๆอีกมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจาก tsway.info ขอบคุณค่ะ